น้องเข้าแล้วนะได้เลยครับ
น้องหวานใช่ไหม กดแล้ว
สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับผมสวัสดีฮะ สวัสดี ป้าด้วยนะครับผม <laughs> มีไลฟ์ด้วย
ที่น้องดูดูแลใช่ดูแลดูแล
ใช่ครับสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมอ่ะ ก็วันนี้ครับผมเป็นวันคอนเสิร์ตของผมเอง ไม่ต้องพูดใช่ไหม ครับผมก็ พูดถึงความพิเศษของงานวันนี้เนาะก็เป็น คือผมเองก็ไม่ได้จัดคอนเสิร์ตส่วนตัวมาน่าจะสามถึงสี่ปีแล้วแล้วคิดว่าน่าจะถึงเวลาที่ โอเคตัวเราเองก็พอมี passion พอมีไปหาประสบการณ์นู่นนี่นั่นมาแล้วเราอยากเอามาโชว์ให้แฟนๆของเราได้ดูแล้วก็สื่อสารให้กับแฟนๆของเราครับผมก็โชว์พิเศษของ ครั้งนี้ก็คือ ชื่อคอนเสิร์ตว่า PREM Private Space in Bangkok ก็คือเป็นพื้นที่ private ของตัวผมเองพื้นที่ private ในที่นี้ผมหมายถึงแฟนคลับทุกๆคนนะที่ที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่เป็น private ให้ผมเป็น safe zone ให้ผมในเวลาที่ผม มีปัญหาอะไรทุกทุกคนก็ยังเป็น safe zone เป็น private ให้ผมอยู่ครับผมใช่ผมก็เลยเก็บธีมคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมาครับผมและด้วย เอ่อผมเองก็มีการจัดการงานก็คือระหว่างการดำเนินงานนะทั้งเรื่องเพลงทั้งเรื่องโชว์ทั้งเรื่องอะไรเราก็มีไอเดียที่ไป pitch กับทีมงานทุกๆคนจนได้ได้ออกออกมาเป็นรูปแบบคอนเสิร์ตในวันนี้
คือเป็นชอบดีไซน์ ขั้นตอนอันนี้เลย
ใช่ก็ก็ค่อนข้างที่จะเยอะครับผมทั้งเรื่องเพลงทั้งเรื่อง การเล่าเรื่องของคอนเสิร์ต แล้วก็แสงสีเสียงเขาทางทีมงานก็มีมาถามว่าอยากได้แบบประมาณไหนเวทีประมาณไหนแล้วทั้งชุดทุกๆอย่างเลยด้วยความที่โอเคในเมื่อมันเป็น private ของเรา มันเป็นตัวเรามากที่สุดมันเป็นตัวตนของเราเราก็อยากใส่ของเราไปให้มากที่สุด
รูปนี้ได้ไหมคะเลือกเองเลยไหมคะ
รูป รูปนี้เลือกเอง <laughs> เลือกสีด้วยนะครับจริงๆตอนแรกมีดำกว่านี้ขาวกว่านี้ด้วยเลือกสี
เรียกว่าลงมือเอง
ใช่ใช่ก็สนุกดีครับผมได้ลองได้ลองแบบว่า
ขั้นตอน
scope scope ที่มันกว้างมากขึ้น ใช่ครับ
ในหลักๆก็จะเป็นร้องเพลง
ใช่ใช่ครับปกติคือที่ผ่านมาเนาะตัวผมเองก็มีโอกาสได้ทำแค่ fan meeting ส่วนใหญ่จะเป็น fan meeting กับแฟนๆ ครั้งนี้เราทำเป็นรูปแบบคอนเสิร์ต ใช่เป็นรูปแบบคอนเสิร์ตจัดเต็มครั้งแรก และแสงสีเสียงทุกอย่างเนี่ยบอกเลยว่า ผมเข้าไปตอนแรกผมเองตกใจเลยเพราะว่ามันดังก็หือมากๆเป็นเป็นแบบคอนเสิร์ตเนาะใช่ใช่
เพลงเป็นช้ามาหมด
มีหมดครับครบรส ครบรส
เต้นอะไรทุกอย่าง
มีหมดทุกอย่างครับผมสิ่งที่ผมกลัวตอนนี้คือกลัวแฟนๆไม่เต้น
เราต้องสอนสอน step เต้นแฟนๆนิดนึงแล้วล่ะตอนนี้
มีไอ้มันเป็นท่าง่ายๆครับผมมันเป็นอะไรที่แบบผมคิดว่า basic ที่ทุกคนเต้นได้โจ๊ะโจ๊ะ
เออเช่น อ่านิดนึงนะอ่า
อ่า นิดหนึ่งนิดหนึ่งใช่
เป็นตัวกับโปรเจกต์นี้มานานแค่ไหนคะ
ก็น่าจะประมาณอุ้ยเราคุยเรื่องโปรเจกต์คอนเสิร์ตน่าจะประมาณปลายปีที่แล้วครับ แล้วเราก็ค่อยๆดำเนินงานมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลือกเพลงเรียกว่าจะยังไงยังไงยังไงแล้วก็ มาเริ่มซ้อมมาได้ประมาณเดือน
อืม
เริ่มซ้อม
เรียกว่าเวทีนี้เป็นตัวตนของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับผมผมอยากให้ทุกคนสนุก หน้าที่ของผมวันนี้คือผมอยาก มาทำให้ทุกคนรู้สึกว่าการที่ได้มาอยู่ผมตรงนี้ได้มาร่วมบรรยากาศ moment ณตอนนี้ผมอยากให้ทุกคนรู้สึกสนุกมากที่สุด แค่นั้นเลยฮะ ทำไงก็ได้ให้คนดูกลับไปแล้วเขามีความสุขนั่นเลยที่ผมต้องการ
พลาดไม่ได้เลยที่จะถามถึงเจเจด้วย
ครับ
ที่เปิดเผยแล้ว นะ นะนะ
อ๋ออ๋อน้องมาร์ค
เปิดใช่ไหม เออนะ
น้องมาร์คใช่ครับมีน้องมาร์คแน่นอนเพราะว่าเป็นเด็กบ้านเดียวกัน
เออ
ใช่ครับน้องมาร์คเขาก็ เก่งครับเป็นเด็กที่เก่งมากเขาก็มาร่วมช่วยทำให้โชว์มันออกมาดีแล้วก็สนุกมากขึ้น
อืม
ครับผมเริ่มเห็น guest คนอื่นด้วย
เออคือแรกๆนะก็มีสื่อ
มีฮะ
คนที่รู้ว่าใคร
คนที่รู้ว่าใครมีฮะแต่ว่าตอนนี้น่าจะมีหลายคนดูผ่านทาง Twitter จะป่วย
เออ
ตอนนี้นอนพักอยู่
อ่า
ใช่ผมก็บอกว่า ไม่ต้องขึ้น
เซอร์ไพรส์เป็นเซอร์ไพรส์
ไม่ไม่คราวนี้ไม่มีเซอร์ไพรส์ปกติจะลุ้นกันนะคุณเปรมชอบเซอร์ไพรส์กัน
อ่า
แต่รอบนี้คือเขาป่วยจริง
นี่
ไม่คือตาเขาบวมจริงๆอ่ะแล้วเขาป่วยจริงๆฮะใช่เราก็เป็นห่วงมากๆไม่อยากให้เขามาขึ้นเวทีในสภาพที่เขาไม่พร้อม
อ่า
ใช่ครับผมกลัวเรื่องสุขภาพเขาด้วยเผื่อไปกระตุ้นให้เขา ป่วยหนักกว่าเดิมอีกเราก็ไม่กล้าที่จะตอนนี้ก็ลองรอดูแต่เราก็เตรียมแผนสำรองไว้แหละถ้าในกรณีที่เขาไม่ได้ขึ้น
ทีมส่วนใหญ่ก็คือก็มีความผูกพันกับเรา
ส่วนใหญ่ครับมีความผูกพันครับแล้วก็มีอีกประมาณ สองท่าน
อืม
ครับผมที่รอดูในงานดีกว่า
ไปได้ไหมไปได้ไหม
งับงับ อันนี้ขำนี่คือรู้เหรอฮะแค่นี้เหรอ
รู้เลย ฉลามเหรอ
อะไรนะครับ
รู้หลับฉลามเหรอ
ปลาดุกครับ แล้วก็มีอีกวงหนึ่งที่เป็นวงที่ผมฟังมาตั้งแต่เด็กไม่ใช่คำว่าวงเฮ้ยอ่านละโอเคต้องรอดูต้องรอดู
เอ้ย
ใช่ ครับผม
เรียกว่าวันนี้คือความความของความเป็นตัวของเราแบบ จัดหนักจะเป็นกับงานนี้มากแน่ๆคาดหวังเองกับแฟนนอกจากการลุกมาเต้นกับเรา
จริงๆคาดหวังยังไงกับแฟนๆใช่ไหมครับผม จริงๆนะพูดจริงนะมานั่งคิดย้อนย้อนดูว่า งานนี้ผมอยากให้อะไรแฟนๆผมอยากให้แฟนๆมีความสุขให้แฟนรู้สึกว่าสนุก ในการมาดูเพราะว่าปกติไปส่วนใหญ่เราจะเป็น meeting เจอกันแล้วก็ร้องเพลงกันนิดหน่อยแต่รอบนี้มันเป็นคอนเสิร์ต ผมเลยอยากจะให้ทุกคนรู้สึกว่าเราเองก็เป็นนักร้องเหมือนกันเป็นศิลปินเหมือนกันที่จะทำให้คนดูรู้สึก
อืม
enjoy ไปกับโชว์ของเราได้ครับผม อยากแค่นั้นเลย
เรียกแต่ว่าถ้าเกิดจบงาน มีจะต้อง
หวังว่าครับผมจริงๆก็อยากจะออกสักซิงเกิลที่เป็นของตัวเอง ที่แบบมาจากตัวเองสักเพลงเหมือนกันแต่ว่าก็หา timing แล้วก็จังหวะเวลาที่เหมาะสม ก็หลังจากนี้ก็อาจจะไปโฟกัสเรื่องการแสดงด้วยเพราะเราก็ห่างไปค่อนข้างที่จะนานแล้วตั้งแต่เชื่อปาก
อืม อ่าพูดถึงแล้วเรื่องการแสดงนอกจาก เพลงแล้วงานแสดงของเราเนี่ย
ก็มีเรื่อยๆครับตอนนี้ผมก็ไปไล่ cast ซีรีส์อยู่ครับก็ตะเวน cast ตามค่ายต่างๆว่าเฮ้ยมีซีรีส์ไหนหรือว่า บทไหนที่รู้สึกว่าเราเหมาะก็ไปไล่ cast ดูเพราะว่าปีนี้ผมก็ตั้งใจเหมือนกันว่าผมจะเดินหน้า เกี่ยวกับเรื่องการแสดงเต็มที่ เพราะเราก็ห่างมาปีนึงแล้วมั้งเพราะช่วงก่อนหน้านี้เป็นช่วงที่เราไป fan meet มาตลอดเลยครับต่างประเทศมาตลอดเลยก็ถึงเวลาสมควรที่ เราจะกลับไปสู่ job หลักของเรา
แต่ก็ยังอยากทำสองอย่างงานร้อง เพลงงานแสดง
อ่าก็ยังก็ยังอยากทำอยู่นะ เหมือนคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นการ เขาเรียกว่าอะไรปิดท้าย passion ของตัวเองในเรื่องของนักร้องไปก่อนแล้วกันแล้วเราก็ไปต่อยอดการแสดงซะส่วนใหญ่หลังจากนี้ครับ ใช่เพราะเราก็ห่างหายจาก หน้าจอไปค่อนข้างที่จะนานมากๆแล้วด้วย
เป็นย้อนไปนิดนึงเนาะเพิ่งผ่านวันเกิดไปเลย ค่ะ
ครับผม
เนี่ยนะคะกับยี่สิบหกของเรา
เอาจริงไหม รู้สึกแก่มากเลย ผมไม่ได้ว่าพี่ๆทุกคนในนี้นะฮะ แต่ด้วยความที่เราเข้าวงการมาตอนประมาณอายุยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเราคิดว่าเราอ้อๆอยู่เลยแต่มาในวันนี้เรากลับอายุยี่สิบหกแล้วอะ ซึ่งแบบเฮ้ย คือเราผมเทียบอย่างนี้นะ ตอนที่ผม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่พี่บุญยี่สิบหก
อ่า
ผมคิดว่าพี่บุญอายุเยอะไงตอนนี้มายี่สิบหกเองแล้วเลยรู้สึกว่าเออ เราก็โตขึ้นแล้วแล้วก็มีอายุมากขึ้นแล้วนะใช่แล้วก็ ดีฮะได้เจอแฟนๆมีแฟนคลับต่างชาติบินมาเต็มเลยแล้วก็มาร่วมอวยพรวันเกิดให้ผมแล้วก็ มีการร้องเพลง แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันประมูลภาพแล้วก็นำเงินที่ได้ทั้งหมด หลังจากหักค่าใช้จ่ายเสร็จไปบริจาคซื้อเครื่องมือแพทย์ให้โรงพยาบาลก็ดีฮะเพราะปกติโปรเจกต์วันเกิดของผมทุกๆปีจะไปสร้างโรงเรียนสร้างห้องสมุดสร้างห้องน้ำ ปีนี้ก็โอเคเราย้ายไปทำเรื่อง การแพทย์ด้วย
อืม แล้วนอกจากนั้นเป้าหมายที่เราวางไว้ว่าเออเดี๋ยวปีนี้เราจะกลับมาเล่นละครซีรีส์ละ เป้าหมายก็คือ ไปญี่ปุ่นนี่นะคะ
ปีนี้นะฮะก็น่าจะอยากปิดบ้านให้หมดครับดีว่าที่ผ่านมาปีตะกี้เพิ่งซื้อบ้านให้พ่อแม่ช่วยช่วยกันครับตอนนี้จากตอนแรกเป็นวัยรุ่นเขาเรียกว่ามีตังค์ ตอนนี้เราก็ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นเราก็ไปช่วยเพราะว่า พ่อแม่ก็แก่ไปเรื่อยเราก็อยากมีที่ที่เขาอยู่ดีๆแล้วตอนที่เขาอายุเยอะขึ้น ก็ช่วยช่วยเวลาหาเงินมาก็โอเคพยายามเก็บไม่ใช้สิ้นเปลืองเหมือนก่อนหน้านี้แหละก่อนหน้านี้ก็คือใช้เงินอย่างเดียวเลย
ก็ถือเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ให้ครอบครัว
ใช่ใช่
ให้ตัวเองนะ
ใช่ให้ตัวเองว่า
ด้วย
ด้วยครับผมใช่ครับด้วยเออครับ
อยากพูดถึงอะไรถึงแฟนๆไหมคะที่เขาแบบ ก่อนเรา
ครับผมก็ ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับผมที่สนับสนุนแล้วก็ support ผมมาโดยตลอดจะสี่ห้าปีแล้วทุกคนก็ยัง อยู่ตรงนี้ด้วยกันกับผมครับผมก็ จะพยายามสร้างผลงานที่ดีๆออกมาเรื่อยๆแล้วก็ จะพยายามมาเจอออกมาเล่นกับทุกคนบ่อยๆนะครับขอบคุณทุกแรงสนับสนุนขอบคุณทุกๆอย่างเลยครับก็หวังว่าทุกคนในวันนี้ จะมีความสุขนะครับในกับคอนเสิร์ตของผมครับขอบคุณทุกคนมากๆครับ
อ่าไปคอนเสิร์ตไหน
ขอบคุณครับ สงกรานต์แล้วนะฮะทุกคนอย่างหนึ่งที่ขอมาเดิมก็คืออย่าเมาแล้วขับนะครับผมถ้าง่วงก็จอดพักเพราะว่าเชื่อว่าหลายคนก็คงเดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัดหรือว่าไปเที่ยว ต่างจังหวัดเนาะก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผมแล้วก็ขอให้มีความสุขในวันหยุดนะครับผม ครับ สวัสดีปีใหม่ไทยครับ